สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาใส่บาตรกันจ้า สาธุ สาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุ
สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ หมดแล้วมั้งพี่ตุ่มเนาะ หมดยัง
พี่เท่าไหร่อ่ะแต่
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ใส่บาตรเช้าด้วยกันนะคะ เช้านี้ค่ะ ธุ สาธุ
ไปฮ่องกงอีกแล้ว
สึกไปไหนเจ้าค่ะบ่เจ้าค่ะ สาธ
ไปเรียนไปเรียนข้างนอกติ
ุ อ๋อ ไปเรียนข้างนอก
ใจทรงขาด
เจ้าค่ะ
อ่าถูกเอาบักละอันนม
ใส่บาตรเช้าด้วยกันนะคะ
สึกไปเรียนข้างนอกว่าซั่นว่าติเอาว่า
เราก็มากรวดน้ำด้วยกันนะคะทุกคน ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
มันไปเรียนข้างนอกในขอนแก่นนี่บ่จ้ะ ไปกรุงเทพเลยบาดเนี่ยโอ
เออ ติดคณะใดเจ้าค่ะ
้
ติดคณะใดเจ้าค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อส่งกำแพงเพชรบ่ได้ติดคณะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้เนาะ
ยังไม่เข้ามหาลัย
โอ้ยให้โชคดีโชคดีเด้อ
สาธุ เพราะเพิ่นละโตใหญ่เนาะ เพิ่นละผู้ใหญ่ เพิ่นผู้สูง
เข้าไปเรียนกรุงเทพ
สี่ตัวโตเอง
ไม่ต้องห่วง
อัน อันนี้ติดผัดไอ้ผัดสองว่ะ เย
ได้ผัดสอง
ของผมไอ้นั่นเสียบลงกรุงเทพไหม
อ่า
เออ
แล้วมันเขาต้องให้ยะให้ห่างบ้านกลัวมันขโมยกลับบ้าน
มันสลับกันใช่ไหม
เดี๋ยวมัน
ใกล้ๆบ้านก็หนีกลับบ้านตัว
กลับบ้านหมด ก็กลับแล้วเนี่ย
เอาก็ให้
แล้วค่ะ หมดแล้วไง
โอ้โห วันนี้เรากลับพร้อมกันหมดทุกคนเลยด้วยเนี่ย
ค่ะ
ไปเลย
แล้วนะ
สวัสดีค่ะ โชคดีค่ะเฮียแดง โชคดี แม่นะโชคดีค่ะ แม่นะจ๋า
ก่อนนะ
ค่ะพี่ตุ่มแก้วก็จะกลับเหมือนกัน
กลับกันหมดทุกคนเลยด้วยเนี่ย เออ
กลับแล้วจ้าทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจ
เออนึกว่าฝาบาทอีกแล้ว